สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ วันนี้แคทจะมาแนะนำ monster ที่ต้องใช้ในการลงดันนารากะค่ะ เพื่อเราทุกคนจะได้เตรียมตัวในการลงดันที่จะมาถึงในวันที่ หก เมษายนนี้ได้ถูกต้อง แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเอามอนมาไม่ถูกเนี่ย โดนเตะออกจากตี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ อย่างไรก็ตามพลังที่แนะนำสำหรับดันนารากะนี้ก็คือ สามแสนห้าหมื่น นะคะ ถึงจะได้รับโบนัส และตัวดันเนี้ยเป็นดันที่เราไม่สามารถ auto ได้ และยังต้องใช้แผนการในการลงเล่นนะคะ ในส่วนของแผนการเนี่ยแคทจะทำคลิปตอนที่ดันมาแล้วเพื่อสรุปแล้วก็วิเคราะห์เทคนิคต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็คือจะเป็นคลิปเตรียมมอนเอาไว้ลงก่อน ทุกคนจะได้ทำตัวไว้เนาะ อย่างไรก็ตามทาง Official เขียนว่าชื่อดันนาราคา แต่จากคนที่ ยู เอ็น เอ มาก่อนหรืออะไรเงี้ยที่ศึกษาข้อมูลมา เขาเรียกว่านารากะ ยังไงแคทขออนุญาตเรียกนารากะแบบเดิมแล้วกันนะคะ เพราะว่าความเคยชินนะ ผิดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยค่ะสำหรับดันนี้นะคะก็คือหลักๆ เอาไปลงเอาไปเอาของสวมใส่ เพราะว่าของสวมใส่เนี่ยมันดีกว่าของดันเมทัศนะคะ พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ต้องการหาร้านเติมเกมราคาพิเศษนะ แคทขอแนะนำร้าน Elastic Shop ค่ะ ร้านนี้แอดมินใจดีน่ารักตอบไวมาก ทักตอนดึกก็ตอบไวมาก เติมไวค่ะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลานะคะ และคือแคทก็คือเติมร้านนี้มาตลอดเลย แล้วก็มีโปรมากมายราคาพิเศษคุ้มมากค่ะ ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากเติมอย่าลืมทักไปหาทางร้านได้นะคะ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง PuddingKat เนี่ยก็จะมีราคาพิเศษด้วยสำหรับคนที่เติมเยอะอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมไปบอกแล้วก็มาบอกว่าแคทแนะนำมานะคะ อย่างไรก็ตามสำหรับในส่วนของราคาเนี่ย ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงทุกวันนะคะ ขึ้นกับพวกเรทนะ ยังไงสามารถสอบถามทางร้านได้ตลอดก่อนเลยทั้งวันจนกว่าจะพอใจเนาะ แอดมินเขาใจดีถามไปเถอะ ไม่เป็นไรค่ะ มาเข้าสู่เนื้อหากันเลย แค่ขอพูดถึงบอสของดานารากะก่อนนะคะ ตัวบอสเนี่ยมันจะมี buff แล้วก็ debuff บางอย่าง ซึ่งทำให้เราอ่ะจะต้องเลือกมอนเนี่ยเพื่อเอามาใช้แก้ทางโดยเฉพาะเลย มันก็เลยทำให้ดันเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าดันอื่นๆที่ผ่านมาค่ะ โดยแคทจะแนะนำมอนที่เอามาใช้ในดันนี้เป็น ห้า ข้อหลักๆตามหน้าที่นะคะ หนึ่ง มอนทำ damage หรือ ดี พี เอส สอง มอนไว้สร้างโล่ สาม มอนล้าง debuff สี่ มอนแจก debuff ให้ศัตรู ห้า มอนสำหรับเอาไว้เคลียร์ลูกน้องบอสค่ะ ในส่วนของข้อห้าเนี่ยมันจะมีอะไรพิเศษอีกเล็กน้อย เดี๋ยวค่ะจะมีอธิบายเพิ่มเติมทางท้ายคลิปเช่นกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือเลเว่นไฟค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอนเปิดกาชานี้ก็ไม่ได้อยากได้ ไม่ได้สนใจอยากได้ตัวอื่นมากกว่า เพราะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันเลย ในที่สุดก็ถึงเวลาของเลเว่นไฟที่จะมีประโยชน์กับ ไอ ดี เราแล้วค่ะ ตบมือหน่อยทุกคน <laughs> เพราะว่ามันมี skill ในการโจมตีทะลุโล่นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถหาได้ฟรีอีก นอกจากกาชาเกลือนะ หาได้ฟรีจาก Monster Story นะคะ ค่อนข้างจะเป็น key หลักของการลงดันนี้เลยค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ Magic Knight ลม เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับการโจมตีทะลุ buff โล่ค่ะ ตัวนี้ก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเปิดกาชาแล้วได้มาโดยไม่ตั้งใจหรือตั้งใจ หรืออันนี้คือเพิ่มเติมเลยค่ะ แค่เติม season pass ของเดือนเมษายนนี้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมก็สามารถไปเติม pass ราคาพิเศษถูกๆได้ที่ Elastic Shop นะคะ บอกว่ามาจากช่อง PuddingKat นะคะ ราคาพิเศษค่ะ มาต่อในส่วนตำแหน่งที่สองนะคะ ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือตำแหน่งล้าง debuff ค่ะ เนื่องจากว่าในดันเนี้ยเนี่ยบอสมันจะมี skill buff ไฟใส่เรา และถ้าเราติด debuff ไฟเนี่ยเราต้องล้างทันที ถ้าไม่ล้างแล้วเราโดน debuff ไฟเนี่ยครบเจ็ด stack ก็คือลงไปนอนกองได้เลยครับผม ส่วนมีตัวอะไรที่แคทแนะนำในการล้าง debuff นะคะ ก็อันดับแรกเลยค่ะ น้องล่มน้ำก็คือเคยเป็นตู้ pick up ไปแล้ว ใครที่เลือกมาก็มีประโยชน์แล้ว ใครที่ยังดองน้องไว้อยู่เอามาใช้ปั้นได้เลยนะคะ เหมาะกับดันนี้มากๆ เพราะน้องมี skill ที่ถ้าเพื่อนร่วมทีมติด debuff เนี่ย น้องจะ heal พร้อมกับล้าง debuff เลย ซึ่งตอบโจทย์ในการลงดันนี้มากๆนะคะ เราก็จะสามารถล้าง debuff ไฟด้วย skill นี้แล้วก็ heal ไปด้วยเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะสำหรับใครที่โอเค เปิดไม่ได้น้องน้องล่มเราก็ยังมีน้องผีน้ำสี่ดาวนะคะ เป็นทางเลือกนะคะสำหรับสายงบประหยัดน้องสามารถ heal ได้นะคะ buff เกราะได้แล้วก็ล้าง debuff ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหาง่ายมาก งบประหยัดไม่มีล่มน้ำสามารถปั้นผีน้ำแทนได้เลยค่ะสำหรับตำแหน่งที่สามนะคะ ตำแหน่งสร้างโล่ ตำแหน่งนี้สร้างโล่เพื่อช่วยในการรับ damage จากบอสนะคะ ตัวมอนเพื่อนๆคงเดาได้ไม่ยาก เพราะแคทก็เคยมีพูดเอาไว้คร่าวๆแล้วในคลิปที่แล้วเนาะ ตัวที่แคทแนะนำตัวแรกเลยจินน้ำ ตัวนี้แจกฟรีในกิจกรรมค่ะ คิดว่าทุกคนที่เล่นกิจกรรมน่าจะมีกันทุกคน แล้วก็น้องจินน้ำของเพื่อนก็คงจะ skill เต็มด้วย คือดีมากเลย สามารถเอามาใช้ได้เลยค่ะ ตัวจินน้ำก็มีสร้างเกราะ แล้วก็มี buff เพิ่มโจมตี แล้วก็ยังมี debuff ลดพลังโจมตีของศัตรูด้วยค่ะ ก็คือครบเครื่อง ต่อมานะคะ ตัวลูกหลักคัดเลย ตัวนกแก้วน้ำนะคะ full sup จริงๆ เพราะว่านอกจากตัวละครน้องเนี่ยจะสร้างโล่ได้แล้ว ก็ยังมี buff immunity ด้วยนะคะทำให้ไม่สามารถติด debuff ใดๆได้ นอกจากนี้ก็ยังมี heal ต่อเนื่องด้วยนะคะ เหมาะสมสำหรับการลงดันนี้มากๆเหมือนกันค่ะ ตำแหน่งที่สี่นะคะ จะเป็นตำแหน่ง debuff นะคะ ตำแหน่งเนี้ยทำให้เราทำ damage กับบอสแรงขึ้น แน่นอนเลยตีบอส ปกติเราก็ใช้ debuff เจาะเกราะอยู่แล้วนะคะสำหรับแคทเนี่ยแนะนำเลยตัวที่น่าปั้นในตำแหน่งนี้นะคะฮาปี้มืดค่ะ เหมาะสำหรับ debuff เจาะเกราะแล้วก็ตีแรงขึ้นใส่บอสค่ะ ดีมากๆ ไม่ใช่แค่บอสตัวนี้นะคะ แต่บอสตัวอื่นก็ work เหมือนกันค่ะ สำหรับตำแหน่งสุดท้ายนะคะ จะเป็นตำแหน่งพิเศษหน่อย ตำแหน่งเคลียร์ลูกน้องบอสค่ะ เนื่องจากเวลาเราสู้กับนารากะเนี่ย นารากะจะปล่อยลูกน้องบอสออกมาช่วยกลางๆ fight นะคะ จะบอกว่าอ่าไอส่วนของ pattern แล้วก็เทคนิคแผนการวิธีต่างๆเนี่ยค่ะจะมีอัพแบบละเอียดเลยในคลิปหน้าเนาะตอนที่ดันมา อันนี้ก็คือมาเกริ่นให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อน ตัวลูกน้องบอสเนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่า เราตีไม่เข้า เราก็เลยต้องสลับตัวมาแก้ทาง มอนที่ใช้แก้ทางที่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งนี้ก็คือพวกมอนที่มี skill ยั่วยุเป็นกลุ่มค่ะ ในตำแหน่งนี้เราไม่ต้องปั้นสุดก็ได้นะคะ คือขอแค่ให้มันมาช่วยยั่วยุก็พอ ถ้าเป็นตัว ห้า ดาวหลักๆ ที่มี skill นี้ก็จะเป็นพวกคิเมล่าน้ำ แพนด้าไฟ แต่ถ้าเราเอาเคสราคาประหยัดที่แคทอยากจะแนะนำนะคะ ก็จะมีแฟรงเกนสไตน์น้ำค่ะ พอกดยั่วยุติดก็จะสามารถตีลูกน้องบอสได้ค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ มอนที่แคทแนะนำเนี่ยถือว่าเป็น setup ทีมนะคะ ที่ทุกคนควรจะมีเทียบเทียบกับการลงดันอื่นแล้วค่อนข้างจะมีความยุ่งยากพอสมควรเลยค่ะ หลักๆ คือเราจะต้องมีหน้าที่ให้ครบตาม ห้า หน้าที่ที่บอกไปเพื่อให้ลงดันได้สบายนะคะสำหรับเทคนิคการลงดันเนี่ยแคทจะมีมาทำอีกคลิปหนึ่งแน่นอนตอนที่ดันมาลงแล้วนะคะสำหรับวิธีการเคลียร์ดัน และการนำมอนไปเคลียร์ดันแบบง่ายๆทำให้เพื่อนๆผ่านได้ง่ายนะคะ ก็อย่างที่บอกตัวขั้นต้นเนี่ยก็คือใช้ตามได้เลย แต่ถ้าเกิดใครลงดันได้เซียนแล้วเราสามารถหาตัวที่มีหน้าที่เหมือนกันเนี่ยมาเปลี่ยนทีหลังก็ได้ค่ะอันนี้ ยังไงก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัวละครเตรียมพร้อมสำหรับการลงดันนารากะค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกไป ซี พี ที่เหมาะสมสำหรับการลงดันนี้ แล้วได้โบนัสก็คือ สามแสนห้าหมื่น นะคะ ยังไงก็อย่าลืมรีบๆปั้นเตรียมพร้อมกันนะคะ ยังไงก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใดๆต่างๆ แทนกำลังใจให้แคทในการทำคลิปข้อมูลหน่อยนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้แบบสุภาพด้วยละกันเนาะแนะนำกันได้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ